สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ค่ะมาย้ำเตือนสำหรับผู้ประกันตนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะคะ ที่ได้ลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในโครงการม สามสาม เรารักกันค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า มีนาคม เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วนะคะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกันค่ะ เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม จนถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ เริ่มกดยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะ ซึ่งจะได้รับเงินนะคะ แต่ละช่วงแตกต่างกันตามวันที่ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังสำเร็จนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้ว ซึ่งเขาได้ใช้โครงการคนละครึ่งมาอยู่แล้วก็สบายหน่อยนะคะ ไม่ต้องยืนยันตัวตน อ่า อะไรให้ยุ่งยากก็รอรับเงินได้เลยนะคะ ส่วนใครเนี่ยที่ยังไม่เคยมีแอปเป๋าตังเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้รับเงินตามช่วงเวลาที่เขาได้กำหนดค่ะ เช่นนะคะ ยืนยันตัวตนช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม ก็จะได้รับเงินนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนาคม แล้วก็วันที่ ห้า แล้วก็ สิบสอง เมษายนนะคะ เป็นจำนวน สี่ ครั้ง ครั้งละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ถ้ายืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็จะได้รับเงินครั้งแรก ยี่สิบเก้า มีนานะคะ เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท แล้วก็จะจะทยอยโอนครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็คือวันที่ ห้า แล้วก็วันที่ สิบสอง เมษายน ครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าใครนะคะ ยืนยันตัวตนนะคะ ระหว่างวันที่ สิบสอง เมษายนจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เขาก็จะโอนเงินให้ทีเดียวเลยค่ะ สี่พัน บาท เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะที่ ได้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับเงินตามที่ได้กล่าวมานะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็ท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินในโครงการม สามสาม เรารักกันนะคะ ก็พยายามยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังให้ผ่านตามเวลานะคะ ก็จะได้รับเงินเร็วหน่อย แต่ถ้าท่านยืนยันตัวตนช้าหน่อยก็จะได้รับเงิน ครั้งสุดท้ายเลยนะคะ เป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาทก็เป็นก้อนทีเดียวเราก็เอาไปใช้จ่ายทีเดียวเลยได้ค่ะ แบบนี้เงินไม่ได้หายไปไหนนะคะ เขาก็ยังให้สิทธิ์คุณตามวันเวลาที่กำหนดค่ะก็วันนี้นะคะ เป็นการแจ้งเตือนข่าวสารสั้นๆนะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยากันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอด ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดตรงไหนไม่สุภาพนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกับการอัปเดตข่าวในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ